อรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับ วันนี้เราจะต้องไปตรวจสุขภาพนะธุระช่วงเช้าที่อาจจะค่อมคราบเกี่ยวกับตัวประชุมตอนเช้านะ sprint planning ซึ่งไอ้เหี้ยเอ้ยคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดี แต่ว่าเราตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเนี่ยเอาอันนี้ก่อนนะ เอาตรงหน้างานกันให้เสร็จเรียบร้อยเมื่อกี้เอาแผ่นรองลงไปข้างล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วคือกูตื่นประมาณหกโมงครึ่งมั้งแล้วก็แบบจริง ๆ ตื่นตัวตั้งปลุกก่อนหน้านั้น แล้วกูก็แบบยังงัวเงียอยู่แต่ว่าแบบคือแบบแม่งไม่ได้หลับนะคือแบบกลิ้งไปกลิ้งมาแล้วก็คิดว่าเอ้ยนี่ถ้าเราตื่นเร็วเกินไป ความดันเราจะขึ้นปะวะกูแบบเออกูไม่อยากให้แบบผลตรวจแล้วความดันขึ้นอะไรเงี้ยคือจริง ๆ กูรู้สึกว่าปัญหาความดันกูก็น่าจะหายไปแล้วนะแต่ว่าไขมันอ่ะก็อาจจะยังอยู่เดี๋ยวก็ต้องค่อยๆดูกันไปนะว่าจะอะไรยังไง แต่ว่าคร่าวๆก็คือเอาแผ่นรองไปใส่ที่รถเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขึ้นมาที่ห้องเนี่ยมาคุยกับพวกมึงก่อน แล้วเราก็จะขับรถเอาไปตรวจสุขภาพกันตรวจสุขภาพเสร็จกลับมาที่นี่แล้วก็ประชุม คิดว่าแผนจะเป็นประมาณนี้นะ แต่ว่าได้ไม่ได้เดี๋ยวดูอีกทีนึงถ้าสมมติว่ามันไม่ได้ตามนั้นก็ไม่เป็นไร ประชุมที่นี่เสร็จก็อาจจะออกไปกินกาแฟ แอล ซี อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากาแฟกับอะไรอย่างอื่นเนี่ยกินไม่ได้เพราะว่ามันต้องงดน้ำงดอาหารนะนะก่อนตรวจสุขภาพพวกนายรู้กันไหมเนี่ยเคยตรวจสุขภาพใช่ไหมอย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปีนะครับเป็นการลงทุนที่เหมาะสมที่สุดนะยอดเยี่ยมนะอันนี้ของกูโชคดีได้เหมือนแบบสวัสดิการของไอตัวบริษัทก็ตรวจไปฟรีนะยังไงเดี๋ยวไปล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็เดี๋ยวออกไปตรวจสุขภาพกันก่อนนะส่วนเสร็จแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็รอติดตามกันโอเคไปเริ่มต้นวันอรุณสวัสดิ์สวัสดีจ้าครับ ตรวจสุขภาพเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้โดนเลื่อนประชุมเช้าไปที่ sprint planning อะนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปประชุมตอนบ่าย หรือว่าเขาจะเลื่อนไปเป็นวันอื่นหรือแต่อย่างไร แต่ว่าตอนนี้เรากำลังขับรถไปที่ แอล โอ ซี นะ เพราะว่าเรายังไม่ได้กินกาแฟเลยเช้าเช้าวันนี้ก็โล่งๆเลย แต่ว่าเขามีมีขนมขนมอะไรมาให้ก็เดี๋ยวให้กินแล้วกันนะ เดี๋ยวไปกินกาแฟก่อน แล้วก็วันนี้ที่ตรวจสุขภาพเนี่ยหมอบอกว่า คุณกำลังจะเริ่มรับมรดกจากพ่อมาแล้วนะ ก็คือความดัน กูก็แบบเชี่ยเออว่ะ แต่ว่าหมอบอกว่าลองปรับดูก่อนนะ ถ้าปรับแล้วไม่ได้ต้องหาหมอแล้วนะ เพราะว่ามันแบบเป็นขีดที่น่ากลัว อันนี้ซีเรียสเลย กูรู้สึกว่า เชี่ยแม่งเป็นเรื่องที่ทำให้กูเครียดบุ๊บขึ้นมาในวันนี้เลย แต่ว่ากูรู้สึกว่ากูดูแลตัวเองได้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลย ถ้าสมมุติว่ากูยังใช้ชีวิตแบบแต่ก่อนนะ กูว่ากูตายไปนานแล้ว กูอาจจะเออแบบเป็นเส้นเลือดสมองแตกเหมือนป๊าไปนานแล้วอะแต่ว่าเนี่ยพอแบบมี เพลินอะคอยดูแลก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ยังดีขึ้นหน่อยอย่างน้อยทุกๆวันนี้กูยังเดินได้นะ <laughs> แต่ก่อนเพลินบอกว่าปาล์มเดินไม่ได้เลยปาล์มเดินไม่ได้เลยเดินแบบปาล์มนึงก็แบบเหมือนจะตายแล้วอ่ะเออซึ่งมันก็จริงอะนะเออเดี๋ยวก็ค่อยๆปรับพฤติกรรมแต่ว่าต้องรีบปรับเลยละมั้งเออการกงการกินอะไรเงี้ยเดี๋ยวอาจจะทำกับข้าวกินเองเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าปรับการปรุงคือจะต้องลดการปรุงที่ทำให้ตัวเองอร่อยลงแล้วล่ะ <sighs> มื้อที่อร่อยก็จะกลายเป็น cheat day ของเรา มื้อมื้อธรรมดาตอนเนี้ยที่เนี้ยกูกินอร่อยทุกมื้อก็จะกลายเป็นมื้อธรรมดาของกูไปแล้วโอ้ยเดี๋ยวรอดูนะเราค่อยๆปรับกันไปถ้าไม่ไหวก็คงจะต้องหาหมอดูกันยาวๆโอเค ก็ยังไงไปกินกาแฟก่อน <laughs> เพิ่มความดันซะหน่อย <laughs> เอ้ยเอาเอาเอาเออแล้วก็ลืมเล่าให้ฟังอีกอย่างหนึ่งก็คือกูอ่ะไม่เคยเข้าบริษัทที่นี่เลยคือกูอ่ะเป็นเอาซอร์สโดยที่ต้นสังกัดคือที่นี่นะแล้วทีเนี้ยกูอ่ะไม่เคยรู้เลยว่าออฟฟิศเขาอ่ะแบบสวยขนาดนี้อยู่กลางเมืองคือคือรู้ว่าออฟฟิศอะอยู่ตรงนี้แต่ว่ากูไม่เคยขึ้นมาเลยแล้วกูก็แบบเฮ้ย feel ดีว่ะแล้วก็มันก็เป็น footage ตรงข้างหน้านั่นแหละที่มึงเห็นนะยอดเยี่ยมสวยงามเออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ก็เลยมาเมาส์มอยอีกเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าเอ้ยวิวสวย <laughs> แค่นั้นไปว้าไปเจอกันที่แล้วไป วาร์ปมาเจอกันอีกทีกับตอนเย็นนะวันนี้ห้าโมงละประชุมเพิ่งเสร็จแม่งเหนื่อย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 มากมากนะ คือคือตอนแรกอ่ะที่กูวางแผนไว้ใช่ไหมว่ากูจะไปตรวจสุขภาพตอนเช้าแล้วก็สายๆก็คือประชุมประชุมแล้วก็แบบเออกลับมากินกาแฟแล้วก็ชิวๆแม่งไม่ใช่เลยแม่งไม่เป็นไปตามแผนเลยก็คือเมื่อเช้าตรวจสุขภาพเสร็จเรียบร้อยไม่มีประชุมโดนเรียกประชุมกูก็แบบอ้าวก็ไม่ต้องรีบแล้วสินะก็เลยไป แอล ซี พอไป แอล ซี เสร็จปุ๊บไอ้เหี้ยมีงานเข้ามีงานต้องแก้กูก็กลับมาแก้งานแก้งานเสร็จปุ๊บประชุมต่อแม่งก็เลยแบบโอ้เหนื่อยมากแล้วกูไม่ได้กินเลยเลยวันนี้อาจจะเพราะว่าเมื่อเช้าอ่ะพอรู้ผลตรวจแล้วไม่เครียดหน่อยๆไอ้เรื่องความดันที่กูบอกเหมือนกันเนาะกูก็เลยแบบยังไม่ค่อยอยากกินอะไรเลยแต่พอแบบประชุมเสร็จอ่ะแม่งเหมือนวูบและหิววูบขึ้นมาเลยแต่ว่ากูก็รู้สึกว่ากูไม่อยากกินอะไรเยอะกูแบบกินแล้วกูก็แบบกลัวว่าจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะนะแต่ว่าแบบมันก็ต้องกินอะมันมันเป็นสิ่งที่ควรกินด้วยแบบควรกินเป็นปกติอะแต่แบบอ่ ถ้าลดได้ก็ลดอะไรเงี้ย คือแม่งกลายเป็นมาม่าเนี่ย กูเริ่มไม่กล้ากินแล้ว เพราะว่าแม่งก็จะมีผลต่อความเค็มกว่า โอ้ วันนี้แม่งความดัน ความดันจริงๆ <sighs> แต่ว่าระหว่างที่แก้งานเมื่อกี้มีอย่างหนึ่งที่กูรู้สึกดีที่มันเกิดขึ้นก็คือ กูหันไปมองผัก คือฝนมันตกเว้ย แล้วกูก็เลยหันไปดูข้างนอก แล้วเห็นผักแล้วแบบ เฮ้ย มันกินได้แล้วเนี่ย คือกูอะลืมเก็บไปวันที่กูบอกว่ากูจะเก็บเกี่ยวใช่ไหม กูลืมไปเลย แล้วกูก็แบบ อ้าวชิบหาย มีบางอันที่กูคิดว่าแก่เกินไปแล้ว ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเย็นนี้จะลองกินมันดูนะ เพราะว่าแช่น้ำเปล่าเรียบร้อยแล้วก็คือคลีนนู่นนี่นั่น ส่วนน้อนผักนี่ อันนี้เอาให้ดู ไม่รู้พวกมึงเห็นไหม เห็นปะวะ อาจจะไม่เห็น อ่ะ เดี๋ยวกูสลับกล้องแป๊บนึง อ่ะ นี่น้องผักเป็นไง คือแบบแม่งไม่โตเลย โตอยู่ต้นเดียว กูไม่รู้ว่าทำไงต่อแล้ว ก็เลยเดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะเอายังไงต่อนะ ส่วนเรื่องผักนะ แต่ว่าเก็บไอ้ชุดนี้ก่อน ถ้าไม่เก็บชุดนี้มันจะแก่เกินกิน ก็คือมันมีหลายแบบมันเหมือนแบบโตคนละเลเวลทั้งที่กูปลูกเวลาเดียวกันนะ แต่มันเหมือนแบบบางต้นก็คือแก่เริ่มจะแก่แล้ว บางต้นก็ยังอ่อนอยู่ บางต้นก็ยังเล็กอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าจะเก็บให้หมดเลยนะ จะได้เคลียร์ๆ แล้วก็จะเอาไอ้พวกกะเพราหรือโหระพาอะไรเงี้ยจุ่มไปก่อนเสียบไปก่อน เพื่อให้มันเหมือนแบบว่ากล่องไม่ว่างอะนะช่วงนี้ประมาณนั้นประมาณนั้นเดี๋ยวยังไงก็ไปเก็บผักก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูว่าเออตอนกินจะทำอะไรกินยังไม่ได้คิดยังคิดไม่ออกเลยว่าจะทำอะไรกิน อาจจะแบบลงไปซื้อน้ำสลัดทูนงทูน่าอะไรขึ้นมากินแล้วมั้งเออเพราะรู้สึกว่าอันนั้นน่าจะ safe คือแบบไม่รู้ว่าเฮียกังวลไปหมดแล้วแต่ว่าช่างมันช่างมันนะเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวรอดูว่าฉันจะทำอะไรกิน วาร์ปมาเจอกันอีกทีตอนนี้ก็ค่ำมืดเลยนะ ก็จริงๆก็จะมาปิดคลิปนั่นแหละ วันนี้สรุปแล้วคือกูอะลองกินผักแล้วเว้ย มันขมมากเลย คือไอ้เหี้ยกูก็งงเลยเว้ย กูก็ปลูกตามแบบขั้นตอนที่มันควรจะปลูกหมดเลยด้วย แต่ว่ากูก็แบบไม่เข้าใจว่าทำไมมันขมแบบขมมากเลย กูก็เลยคิดอยู่ว่าเออลองกินไปแล้วต้นหนึ่งคือแบบกินเอ้ยไม่ใช่ต้นหนึ่งลองกินเด็ดใบจากหลายๆต้น ทั้งต้นที่แบบมีตัวที่มันอ่อนๆแล้วก็อันที่แบบมันแก่ๆแต่ว่ามันก็ขมเหมือนกันหมดกูก็เลยคิดว่าเดี๋ยวกูแช่ตู้เย็นไว้ก่อนเนี่ยตอนนี้แช่ตู้เย็นไว้จนถึงสักพักแล้วเดี๋ยวค่อยไปลองกินว่ามันดีไหมหรือไม่ก็แช่ตู้เย็นแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยกินคิดอยู่ว่ามันจะโอเคหรือเปล่าแล้วก็ส่วนไอ้ต้นที่มันโตเนี่ยก็ยังยังโตไม่พอไอ้ต้นเล็กๆอ่ะไอ้ต้นอ่อนของผักเอ่อกินโอ๊กอ่ะยังโตไม่พอสำหรับที่จะเอาไปปลูกก็เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อนส่วนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยก็จะเอาโหระพากะเพราอะไรเนี่ยไปวางไว้แทนก่อนนะประมาณนี้สรุปตอนเย็นก็คือไม่ได้กินอะไรสลัดทูน่าหรืออะไรเงี้ยที่อยากกินนะสรุปสุดท้ายก็คือกินข้าวมันไก่แต่ว่าก็ชุบชูจิตใจอยู่เพลินก็บอกว่าอย่ากินน้ำจิ้มเยอะแล้วกันนะเออค่อยๆลดกันไป ประมาณนี้ก็ขอบคุณกำลังใจแต่ละเพื่อนๆ <sighs> วันนี้ก็ประมาณนี้นะความดันคร่าวๆคือก็จะมาเล่าเรื่องความดันด้วยนั่นแหละก็คือพ่อกูเนี่ย <laughs> เขาเป็นความดันคือจริงๆไม่ใช่ว่าพ่อกูเว้ยเหมือนจะเป็นตั้งแต่อาม่าเลยมั้งเอออาม่ากูที่เสียไปอ่ะเขาก็มีเรื่องความดันเส้นเลือดในสมองนู่นนี่นั่นอ่ะก็ฝากเตือนทุกคนนะครับก็ระวังดูแลรักษาสุขภาพจริงๆเรื่องเบสิกเลยทุกครั้งที่หมอพูดนะกินอาหารให้ครบห้าหมู่นอนให้ครบวันละแปดชั่วโมงนะดื่มน้ำวันละแปดแก้วพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายกันบ้างประมาณนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะจะได้ไม่เป็นแบบผมผมก็เอ้ยเรียกผมไม่ได้รู้สึกขัดขันปากอย่างเงี้ย <laughs> อย่าให้มันเป็นแบบกูแต่ว่ากูก็ยังไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะก็สู้แล้วกันนะสู้ๆดูแลสุขภาพกันด้วยเจอกันในพรุ่งนี้นะ Happy Birthday คนที่เกิดวันนี้ด้วยมีความสุขมากๆสวัสดีจ้าครับ